ครับสวัสดีครับสำหรับพี่น้องมือใหม่นะครับ ที่เจออาการของถังเขย่านะครับ ซึ่งถังเขย่ามันมาจากหลายสาเหตุนะครับซึ่งวิธีแนะนำเกี่ยวกับการ เช็คดูว่าถังเขย่ามันมาจากไหนกันบ้างนะครับ <coughs> วันนี้มันจะมี กลยุทธ์เล็กๆน้อยๆที่เรายังไม่เข้าใจที่จะทำมัน ทำให้เกิดถังเขย่าได้ตามมาทีหลังนะครับนี่นะครับส่วนใหญ่แล้วถังเขย่านะครับ พี่น้องมือใหม่ทุกท่านก็จะเล็งมาที่สปริงโชคนี่นะครับ สปริงโชคน่าจะ ละหลวมติดขัดนะครับ หลังจากที่เราได้เปลี่ยนสปริงโชคใหม่แล้วนะครับ พี่น้องถามว่า เปลี่ยนใหม่แล้วมันยังเขย่าเหมือนเดิมมันเป็นสาเหตุมาจากไหนอีกนะครับ <coughs> สาเหตุตรงนี้นะครับ มันมาอีกได้หลายที่หลายทางนะครับโดยเฉพาะ แกนซักพวกนี้นะครับอ่านี่นะครับแกนซักกากบาทพวกนี้นะครับแหวนรองนะครับตัวนี้พวกนี้ก็มีส่วนเป็นองค์ประกอบที่สำคัญทำให้ถังเขย่าได้นะครับ <coughs> เบื้องต้นเราจะมาไล่บี้กันก่อนนะครับเกี่ยวกับถังเขย่านะครับอ่าเราเคยแนะนำกันไปว่าอ่าถังเขย่าอาจจะใส่ผ้าเยอะเกินไปไม่ได้ขนาดมันนะครับอ่าต่อมาก็อาจจะตั้งถังเอียงหรือเปล่าถังไม่ตรงเกิดการเขย่าเครื่องซักผ้า error นะครับอ่าต่อมา <coughs> เราก็จะมาดูที่ <coughs> อ่าสปริงโชคกันนี่แหละครับว่า มันปกติหรือเปล่ามันฝืดเป็นบางเส้นหรือว่ามันละหลวมเป็นบางเส้นนะครับหรือว่ามันเป็นกระด้างเป็นสนิมนะครับบางยี่ห้อเขาก็จะมีกระบอกอ่า อ่าเก็บอ่าน้ำมันหล่อลื่นไว้นะครับบางครั้งน้ำเลาะเข้าไปมันก็จะทำให้เป็นสนิมได้พวกสปริงโชคพวกนี้ก็จะเกิดการกระด้างนะครับทำให้ถังเขย่านะครับ <coughs> อันนี้นี่ หลังจากที่เราได้เปลี่ยนสปริงโชคเรียบร้อยแล้วถังก็ยังเขย่าเหมือนเดิมถังก็ตั้งตรงแล้วนะครับอ่าพี่น้องมือใหม่เจออาการแบบนี้นะครับอ่าทีนี้ปัญหาของมันก็คือหลังจากที่เราอาจจะได้ไปเปลี่ยนแกนซักนะครับหรือว่าเราจะได้ถอดถังออกมาล้างนะครับถ้าเราจะถอดถังออกมาล้างนะครับ <coughs> หรือว่าได้เปลี่ยนแกนซักนะครับ เราอาจจะหลงลืมไปว่าเราลืมอุปกรณ์ต่างๆที่เกี่ยวข้องกับกากบาทแล้วก็ แกนซักพวกนี้นะครับหรือว่าชุดคลัตช์ชุดเกียร์เรียกไม่เหมือนกันนะครับอ่าบ้านผมก็จะเรียกว่าแกนซักนี่นะครับ <coughs> เพราะมันเป็นแกนซักนะครับบางท่านก็ว่า ชุดคลัตช์ชุดเกียร์นะครับอันนี้ก็มันก็น่าจะใช่อยู่นะครับถือว่าเอาแบบนี้ดีกว่าครับ <laughs> ง่ายดีนะครับถ้าเป็นเป็นแบบนี้นะครับแกนซักหรือว่าชุดคลัตช์ชุดเกียร์นะครับที่มันที่มันมีอ่ากากบาทนะครับมีกากบาทนะครับอ่ามีแหวนรองนะครับมีแหวนรองอ่าอีกทีนะครับกากบาทตัวนี้ครับแล้วก็มีอ่าน็อตอ่ายึดเบอร์สามสิบแปดนะครับอ่าเข้าไปสวมอีกทีนะครับอันนี้นะครับ <coughs> ว่ากันแบบนี้เลย <coughs> หลังจากที่เราได้เปลี่ยนโช้คตั้งถังตรงแล้วนะครับอย่างอื่นไม่มีแต่ทำไมมันถึงเขย่านะครับอาการเขย่ามันมาจากพวกนี้ได้เหมือนกันนะครับอ่าสาเหตุของมันอ่ามีพี่น้องหลายท่านที่ ละหลงลืมนะครับอ่าลืมอ่าไปหลายอย่างนะครับที่ทำให้มันเขย่าได้นะครับ <coughs> ทีนี้ ไอ้ที่ลืมแน่ๆครับ ไอ้ที่ลืมแน่ๆคือไอ้แหวนรองตัวนี้นะครับอ่าแหวนรองกากบาทตัวนี้นะครับเนี่ยครับเนี่ยครับ เห็นไหมครับ อ่าแหวนรองกากบาทตัวนี้นะครับหลังจากที่เราถอดออกมาแล้วนะครับทุกครั้ง เราจะต้อง ได้ทำการแก้ไขตัวนี้นะครับเนื่องจากว่ามันแบนราบไปแล้วนะครับเมื่อเมื่อมันแบนราบไปแล้วปุ๊บความยืดหยุ่นแน่นหนาของมันกระชับไม่มีนะครับเราต้องมาแก้ไขตัวนี้เพราะไอ้ตัวนี้ทำให้ถังเขย่าได้เหมือนกันนะครับเนี่ยครับอันนี้ครับ <coughs> เพราะฉะนั้นไอ้ตัวนี้มีหน้าที่เหมือนสปริงนะครับเนี่ยครับสปริงดันนะครับหนึ่งมันดันให้มันแน่นนะครับหนึ่งให้มันแน่นอ่า อ่าต่อมามันก็จะทำให้ไอ้ตัวเนี้ย ไม่คลายตัวนะครับแน่นกระชับกันดีนะครับเพราะว่ามันดันกันไว้นะครับเนี่ยครับไอ้ข้างล่างก็แน่นไอ้ข้างบนก็แน่นนะครับไม่ให้มันไหลไปได้นะครับเพราะว่าโรงงานเขาผลิตมาแสดงว่ามันมีความสำคัญมากส่วนใหญ่แล้วพี่น้องมือใหม่ถอดถังเอามาล้างนะครับ หรือว่าได้ถอดแกนซัก ไปเปลี่ยนแกนซักว่างั้นเถอะครับ ไม่เคยได้ปรับปรุงแก้ไขตัวนี้เลยครับออกมายังไงก็เอาเข้าไปอย่างนั้นแหละครับ ทีนี้ไอ้ปัญหาตัวนี้นะครับหลังจากที่เรา ไม่ได้แก้ไขมันครับ หลังจากที่เราไม่ได้แก้ไขมันนะครับ <coughs> มันก็จะเกิดการหละหลวมนะครับอ่าวิธีของมันเกิดการหละหลวมยังไงบ้างอ่าง่ายๆแบบนี้ก่อน <coughs> หลังจากที่เราไม่ได้แก้ไขตัวนี้นะครับ แล้วแหวนตัวนี้อ่าอัดลงไปเพราะว่ามันไม่มีแรงยืดหยุ่นนะครับเพราะกากบาทพวกนี้มันจะมีหลายรูปแบบนะครับบางรุ่นก็จะเป็นสามแฉกบางรุ่นก็จะมีหกแฉกแบบนี้นะครับมันมีหลายแบบนะครับหลังจากที่มันไม่ได้กระชับแน่นนะครับนานๆไปมันจะหลวมนะครับอ่ามันหลวม หลังจากที่มันหลวมจะสร้างปัญหาขึ้นมาเยอะแยะมากมายนะครับปัญหายังไงบ้างครับ <coughs> หลังจากไอ้ตัวนี้ยืดอ่ายึดไม่แน่นนะครับอ่าแหวนตัวนี้ครับไม่มีความกระชับแน่นมันจะทำให้ไอ้รูพวกนี้ครับรูพวกนี้ครับไอ้ตัวนี้ไม่เป็นไรนะครับส่วนมากจะไอ้ไปตัว รูกากบาทมันเริ่มละหลวมพอมันเริ่มละหลวมแล้วนะครับมันก็จะเกิดการเขย่าอ่าเขย่าไปไปมาๆนะครับ <coughs> อ่าทำให้ถังนะครับ เวลาซักผ้ามันจะเริ่มเขย่าเครื่องซักผ้าจะเริ่ม error ขึ้นมาหลังจากที่ใส่ผ้าเยอะๆ <coughs> หลังจากที่มันเริ่มหลวมอ่านานๆไปนะครับมันจะทำให้ไอ้กากบาทพวกนี้ครับเนี่ยครับกากบาทพวกนี้ครับ หนึ่งมันผุง่ายนะครับเนื่องจากว่ามันไม่มันไม่ลงตัวของมันมันไปทำให้ตัวนี้ทำงานหนักนะครับพอมันดิ้นไปดิ้นมานานๆเข้าผุ แล้วก็หักหลังจากที่หักแล้ว มันก็จะปั่นหมาดไม่ได้เลยพอมันจะเริ่ม speed ถังจะเริ่มเขย่าอย่างรุนแรงเสร็จแล้วเครื่องซักผ้าก็จะ error ขึ้นมาเพราะฉะนั้น <coughs> เราต้องได้ปรับปรุงแก้ไขตัวนี้ก่อนทุกครั้งนะครับไอแหวนตัวนี้นะครับ เนี่ยครับ ทุกครั้งที่เราถอดออกมาเราต้องแก้ไขก่อนทุกครั้งอย่าให้มันแบนราบไปแบบนี้นะครับ <coughs> ทำแบบไหนก็ได้ครับทำให้ไอตัวเนี้ยมีรอยเว้ารอยนูนเป็นหน้าที่ ลักษณะคือสปริงนะครับสปริงดันแต่ถ้ามันลาบแบบไปแล้วนะครับมันไม่มีแรงที่จะดันเพียงแต่ว่าอาจจะเป็นรองกับไอตัวนี้เท่านั้นเองครับ และไอ้แหวนตัวนี้อ่าบางรุ่นเขาก็จะเป็นรอยนูนออกมาแบบนี้เป็นแหวนในตัวไม่มีไอ้นี้นะครับไม่มีแหวนตัวนี้นะครับแต่ถ้าเป็น อ่าพวกนี้นะครับมันจะมีแหวนรองทุกอันนะครับทีนี้เราจะต้องไปแก้ไขตัวนี้ยังไงอ่าทำยังไงก็ได้ให้เป็นรอยนูนนะครับอ่าผมจะพาไปดูเลยนะครับ อ่าหลังจากที่ผม <coughs> ได้ถอดออกมาทุกครั้งเลยนะครับนะครับผมจะต้องมาทำการแก้ไขนะครับเนื่องจากว่ารอยนูนมันไม่มีแล้วนะครับผมก็จะมาทำแบบนี้เลยนะครับ อ่าเนี่ยครับ เนี่ยผมก็เอามีดนี่แหละครับเนี่ยมันง่ายดีครับเราไม่ใช่ ไปสับมันแรงจนมันขาดนะครับแต่มันไม่ขาดง่ายมันมัน แข็งมากนะครับเนี่ยครับ อ่าเห็นไหมครับ อ่าครับมันเห็นครับมันจะมีเริ่มเป็นรอยเว้าขึ้นมาแล้วเห็นไหมครับเนี่ยครับ แล้วเราก็หงายขึ้นมาอีกด้านหนึ่ง เห็นไหมครับมันจะเป็นมันจะเป็นรอยเว้าแบบนี้เลยนะครับนะครับเนี่ยครับ รอยเว้ารอยนูนแบบนี้ มันจะมีหน้าที่เหมือนลักษณะคือสปริงดันกันไว้นะครับไม่ให้น็อตคลายและไม่ให้แกนไม่ให้กากบาทอ่าหลวมได้นะครับเนี่ยครับเราต้องทำแบบนี้ถ้าเราปล่อยแบนราบไปทุกครั้ง <coughs> มันจะทำให้เกิดปัญหาอย่างที่ผมได้อธิบายไปเมื่อกี้นะครับเพราะฉะนั้น ถอดมาทุกครั้ง ต้องมาดูตัวนี้ก่อนนะครับว่ามันยังมีรอยเว้าแบบนี้อยู่หรือเปล่ากระชับดีอยู่หรือเปล่าครับแต่ส่วนใหญ่แล้ว มันจะ แบนราบไปหมดนะครับเพราะว่าหลังจากที่โรงงานเขาผลิตมาแบบเป็นแบบนี้เพื่อที่จะอัดแน่นในตอนแรกเท่านั้นเองนะครับ <coughs> มันก็จะอยู่ตัวของมันหลังจากที่เราถอดออกมาแล้วปุ๊บ มาเจอว่ามันแบนราบนะครับเมื่อมันแบนราบเราต้องมาแก้ไขแบบนี้ทุกครั้งนะครับไม่งั้นมันจะไม่ทนทำให้กากบาทหลวมไปหลวมมาในที่สุดมันก็จะผุแล้วก็ หักไปได้ด้วยนะครับ <coughs> อันนี้ก็ปัญหาใหญ่เหมือนกันเพราะไม่มีใครแก้ไขตัวนี้นะครับเอาละครับต่อมานะครับต่อมาถังเขย่านะครับอาการของถังเขย่านะครับ หลังจากที่พี่น้องได้ถอดแกนซักออกมาเปลี่ยนนะครับออกมาเปลี่ยนแล้วนะครับ อ่าได้ถอดแกนซักออกมาเปลี่ยนนะครับ <coughs> หรือว่าถอดถังออกไปล้างนะครับ ไอยางตัวนี้นะครับอ่าตัวนี้นะครับ อ่าอันนี้ก้นกากบาทนะครับอ่าเมื่อกี้เราเราเห็นแต่ข้างบนนะครับเพราะว่าข้างบนก็จะมีแหวนตัวนี้รองนะครับแหวนตัวนี้รองแล้วก็จะมีน็อตเบอร์สามสิบแปดรัดไว้แบบนี้นะครับอันนี้เราเข้าใจแล้วนะครับว่า อันนี้ก็ทำให้ ถังละหลวมและก็กากบาทหักได้ถังเขย่า เครื่องซักผ้า error นะครับ <coughs> ต่อมา หลังจากที่เราถอดออกมาแล้วเราลืมครับ เนี่ยครับเราลืมใส่เพราะว่า ก้นกากบาทตัวนี้มันจะมีแหวนรองอีกทีหนึ่งนะครับแหวนรองตัวนี้มันจะเข้าช่องของมันพอดีเลย เห็นไหมครับเนี่ยครับลองลองไว้นะครับก่อนที่เราจะเอากากบาทที่มันติดถังเข้าไปเข้าไปเสียบนะครับ เราจะต้องเอาตัวนี้ใส่ก่อนนะครับเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยครับ เพราะไอ้ตัวนี้ครับ <coughs> ไอ้ตัวนี้ครับแหวนตัวนี้ครับ มันจะเป็นรอง อ่าไอ้ก้นกากบาทนี่นะครับ อ่าให้มันไม่ละหลวมได้ง่ายๆนะครับเนี่ยครับเนี่ยครับมันจะแน่นกระชับดีนะครับกากบาทก็จะทนไม่ผุ หรือว่าไม่หักง่ายนะครับ <coughs> ต่อมามันก็จะมีไอ้ตัวนี้อ่าเสริมเข้าไปอีกรัดกันไว้ไม่ให้ไอ้ตัวนี้นะครับกากบาทนี่ครับหลวมไปหลวมมาโยกไปโยกมาได้อ่า <coughs> เครื่องซักผ้าเวลามัน speed ปัดหมาดมันก็จะนิ่งสนิทดีครับ <coughs> มันจะไปกระตุกตอนที่มันจะเริ่ม speed อ่าบางทีสาเหตุมาจากผ้าเยอะเกินไปผ้าไม่สมดุลนะครับมันก็เลยทำให้ถังเขย่าได้เหมือนกัน <coughs> และพวกนี้ที่ผมอธิบายไปเมื่อกี้นะครับมันเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ถังเขย่าด้วยนะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วอ่าพวกเราก็จะเล็งไปที่นะครับ อ่าสปริงโชคนี่แหละครับเนี่ยครับ สปริงโชคนะครับ <coughs> แต่ปัญหาเปลี่ยนสปริงโชคแล้วมันยังเป็นอีกนะครับเราต้องไปดูอ่าพวกนี้ด้วยนะครับว่าเราได้ถอดได้แกะได้หักหรือว่าช่างคนอื่นเขาทำมาก่อนแล้วมันมีปัญหาเราต้อง <coughs> ตรวจเช็คดูให้ละเอียดก่อนนะครับอ่าเราอย่าเพิ่งไปตรงโน้นตรงนี้เราต้องไปไล่ดูพวกนี้นะครับเนี่ยครับมีปัญหาทั้งนั้นเลยทำให้ถังเขย่านะครับ <coughs> ทีนี้วิธีเช็คดูว่าถังเขย่าผมก็เคยได้อธิบายไปเกี่ยวกับการเช็คดูถังนะครับอ่าซึ่งพี่น้องหลายท่าน <coughs> ก็ยังสับสนอยู่นะครับ ถ้ากากบาทมันหักหรือว่าน็อตตัวนี้มันคลายมันหลวมนะครับทำให้กากบาทมันโยกไปโยกมาถ้ามันโยกไปโยกมาได้ก็แสดงว่าถังด้านในของมันนะครับนั่นนะครับ อาจจะต้องละหลวมนะครับจะต้องละหลวมแล้ววิธีที่เราจะต้องไปทำให้ <coughs> อ่าไปเช็คดูมันว่ามันละหลวมยังไงผมจะพาไปดูเลยนะครับ เราต้องไปจับขอบถังสองด้านนั่นเลยครับแล้วเอาหัวแม่มือนะครับดันนะครับดัน แบบนี้เลยนะครับ เอาหัวแม่มือสองข้างนี่แหละครับ ดันโยกซ้ายโยกขวาโยกซ้ายโยกขวาถ้ามันหลวมกอกแกกกอกแกก เป็นสาเหตุที่ทำให้ถังเขย่าล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ ถ้ามันหลวมแบบนี้ได้ นะครับแสดงว่ากากบาทครับ ถ้ามันหลวมอย่างที่เมื่อกี้นะครับ อ่า เราต้องมาเช็คดูว่าหนึ่งน็อตมันคลายหรือเปล่า ถอดออกมาดู สองกากบาทมันผุหักหรือเปล่านะครับ สามไอ้รูตัวนี้นะครับมันจะมาหลวมกับแกนซักนี่แหละครับเนี่ยครับเนี่ยครับ รูตัวนี้มันมันเริ่มผุก่อนไปมันเลยเป็นหลวมกับไอ้ตัวนี้ <coughs> ทำให้มันโยกได้นะครับพอมันโยกได้มันก็จะเกิดการเหวี่ยงเนื่องจากว่ารอบจัดของมันนะครับทำให้เหวี่ยงได้เนื่องจากว่ามันมีผ้าอยู่ด้านในมัน speed แรงปุ๊บไอ้รูนี้หลวมมันก็จะทำให้เขย่า ลืมใส่แหวนตัวนี้มันก็เขย่านะครับ อ่าไอแหวนสองตัวเนี่ยครับอ่ามันคลายออกมันไม่กระชับมันก็เขย่านะครับ กากบาทหักมันก็เขย่านะครับ อ่าสปริงโชค อ่าสปริงโชคนะครับอ่า ยืดหยุ่นไม่เท่ากันมันก็เขย่านะครับ อ่าเวลาไปตั้งถังเครื่องซักผ้านะครับมันเอียงซ้ายเอียงขวาเอียงหน้าเอียงหลังไม่ตรงพื้นไม่แน่นมันก็เขย่านะครับเพราะฉะนั้นให้พี่น้องมือใหม่เข้าไปสังเกตดูให้ดีนะครับว่าอาการเขย่าอย่าไปเจาะจงอย่างเดียวว่า สปริงโชคแหงเลยเนี่ย <coughs> นะครับไม่ได้นะครับเพราะว่าเราต้องมีความละเอียดมากมายพอสมควรนะครับการจะมาซ่อมแซมดูแลรักษาเครื่องซักผ้าทำให้มันมีประสิทธิภาพในการซักและใช้งานได้ทนทานเราต้องมีความละเอียดนะครับเพราะฉะนั้น <coughs> คลิปนี้ก็หวังใจว่าจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องมือใหม่ที่กำลังจะถอดถังและดูเช็คดูดูรายละเอียดของมันด้วยนะครับว่ามันเป็นมาแบบไหนนะครับคลิปนี้ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านเลยนะครับที่กดติดตามเป็นกำลังใจสำหรับวันนี้สวัสดีครับ